ดีค่ะ วันนี้เราก็จะเอานะคะ ผักกระเฉดนะคะโรยไปในบ่อเล็กๆนี่นะคะ เพื่อที่จะให้กุ้งปลาไหลปลาหมอนะคะ ปลาที่อยู่ในนี้ ได้กินได้เล่นเพราะเขามีแหนด้วยนะคะ นี่นะคะที่เห็นเห็นนี่นะคะ เราก็จะ จะโยนลงไปกระจายลงไปนะคะ นี่นะคะ ในบ่อนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมากิน เพราะว่ามันมีแหนแหนติดอยู่ในนี้เยอะเลยนะ นี่นะคะ เราก็ต้องเอาพวกนี้ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ เราโยนไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โยนไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เพื่อที่จะให้แหนออกเยอะๆ มันหาแหนไม่ได้เพื่อที่จะให้ปลากับหอยเขาได้กินค่ะ เราก็โยนไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะคะ มากินที่เราโยนนี่ค่ะ อยู่ใกล้ที่ห้องที่เราทำงานนะคะ นอนทำงานก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ สดชื่นด้วยนะคะ เห็นปลานะคะ กระโดด กระโดดนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้นะคะ เราก็จะโยนจากเฉพาะที่มีก้างแบบนี้นะคะ โยนลงไป นี่นะคะ นี่นะคะ มันจะมีแหนเห็นไหมคะ แหน แหนเยอะเลยนะคะ เนี่ย เราซื้อแหนแหนก็จะออกนะคะ จะได้ให้บ่อเขามี เอ่อ ให้ กุ้ง เอ่อ ไม่ใช่กุ้งนะคะ ปลาหอยนะคะ อ่า บ่อนี้จะมีทั้งปลาหมอนะคะ ปลาดุก แล้วก็มีปลาไหลนะคะ แล้วก็มี ปลาซิวเล็กๆนะคะ โยนไปทางด้านนู้นเลย ค่ะ อันนี้เราเอาไปซื้อตลาดมาสักสองกำนะคะ กำใหญ่ๆนะโยนให้ให้ทั่วถึงนะคะ ปลาเขาจะอยู่ทั่วไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะนี่เราก็ โยนนะคะ ให้เป็นบ่อธรรมชาติเมื่อเราพักผ่อนเราได้ดูก็หายเครียดนะคะ ดู ดูปลากระโดดนะคะ ปลาในนี้เราไม่กินนะคะ เราเลี้ยงไว้ ไปดูนะคะ ไว้เวลาเราพักผ่อนนะคะ ได้ดูปลาดูอะไรเนี้ยนะคะ อ่ะ เราอยู่กรุงเทพเราก็ทำให้เป็นธรรมชาติไป นะคะ นี่นะคะ แล้วก็โยนในที่เห็นแล้วก็โยนให้มันทั่วๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่ แหนแหนเต็มเลยค่ะนี่แหละเห็นค่ะปลาออกมาแล้วเห็นไหม ปลาออกมาแล้วเยอะๆนะปลาจะกิน แล้วก็โรยให้ทั่วไปจ้ะโรยให้ทั่ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โรยให้ทั่วเลยตรงนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้ำนะคะ นี่ไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติไปเลยนะคะ ไว้เวลาพักผ่อนได้ดูปลาดูกุ้งอยู่ในบ่อเดียวกัน กุ้งไม่มีนะคะ ขออภัย มีแต่ถ้ากุ้งอยู่ในนี้ก็ถูกกินหมดแน่ๆนะคะ นี่ นะคะ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะดูทั่วๆเลยนี่จ้ะ เราโรยไปแล้วนะผักกระเฉดนะคะเพื่อที่ต้องการให้แหนเขาออกจากเนี่ยปลาก็ เขาก็ออกมาแล้วนะคะเขาก็กินแหนนะคะ กินแหนแล้วก็หอยก็กินผักนะคะ นะคะก็เป็นประโยชน์นะคะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้ดูธรรมชาติในบ้านของเรานะคะ คนเราธรรมชาติเองก็ได้นะคะไม่ต้องไป ที่ต่างจังหวัดให้มันไกลๆก็ทำบ้านให้เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็ดูเป็นธรรมชาตินี่ก็เป็นบ่อธรรมชาติเล็กๆเวลากลางคืนปลากระโดดโอ้โห แรงมากเลยค่ะ อันนี้นะคะต้นมะละกอเราก็ขึ้นนะคะอยากจะให้ออกลูกนะขอให้ออกลูกเถอะนะคะปลูกไม่เคย ออกลูกสักทีเลยงวดนี้ออกนะจ๊ะ นู่นน่ะแมลงโอ้แมลงตอมเห็นไหมคะ นี่นะคะก็ให้ดูนี่เป็นน้ำเราจะเอาไว้ใส่ในบ่อนะคะเป็นน้ำนะคะ นี่นะคะก็มาชมนะคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ